จำที่พี่แหม่มเคยเล่าให้เด็กๆฟังได้ไหมคะ ว่าที่ทางช้างเผือกนั้นเป็นเหมือนถนนเส้นยาวบนสวงสวรรค์ มีดวงดาวนับล้านล้านดวง โคจรผ่านไปมาอยู่เป็นประจำ แล้วก็เป็นที่นัดพบของคนที่รักกัน นอกจากนางฟ้ากับคนเลี้ยงวัวแล้ว ยังมีคนอีกคู่หนึ่งที่รักกันมาก แล้วก็จะมาพบกันที่ทางช้างเผือกแห่งนี้ คนคู่นี้คนหนึ่งชื่อว่าคัสเตอร์ อีกคนชื่อว่าพอลักซ์ ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันค่ะ และต่อมาทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นดาวที่สว่างไสวอยู่บนทางช้างเผือกแห่งนี้ เรียกกันว่าเจมินายหรือว่าดาวคนคู่ และคืนเทพธิดาตัวน้อยของเราก็จะมาเล่าเรื่องของดาวคนคู่ให้เด็กๆฟังกันค่ะ
นานมาแล้วมีพี่น้องสองคนชื่อคาสเตอร์กับพอลักซ์ ทั้งสองคนเป็นลูกชายของนางลีดา แต่เป็นพี่น้องต่างพ่อกันค่ะ คาสเตอร์นั้นเป็นลูกชายที่เกิดจากเจ้าเมืองสปาร์ตา ส่วนพอลักซ์นั้นเป็นลูกชายของซูส เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวงสวรรค์ ถึงแม้จะเป็นพี่น้องต่างพ่อกัน แต่คาสเตอร์กับพอลักซ์ก็รักกันมากค่ะ และมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
เร็วเข้าสิพอลักซ์ทำไมชักช้าอย่างนี้นะเร็ว
เดี๋ยวสิฉุดกระชากลากถูอยู่นั่นแหละ พี่จะพาผมไปไหนยังไม่ได้บอกเลย
ๆก็ไปที่ทุ่งเลี้ยงวัวของป้าไอด้าไงล่ะ
ทุ่งเลี้ยงวัวป้าไอด้าน่ะเหรอ
ใช่
ไปทำไมไปให้แกไล่ออกมาเปล่าๆ ป้าไอด้าแกหวงวัวพวกนั้นจะตายไป ใครไปแหย่ให้วัวแกโกรธนะ แกด่าเปิงแน่
โอ้รู้แล้วนะแต่ไม่กลัวสักอย่างอะทำไมไปเถอะหน้าเร็วไปด้วยกันเถอะนะพอลักซ์ไปเร็วไปต้อนวัวเล่นกันนะสนุกจะตาย
จะดีเหรอ
ดีนะไปเถอะนะนะเร็วเข้า เร็วสิ
ไปก็ไป ถ้าเจอป้าไอด้าด่าเอาแล้วก็อย่าทิ้งกันนะพี่คาสเตอร์
ไม่หรอกนะก็เราเป็นพี่น้องกันนะไม่ทิ้งกันอยู่แล้วไปเร็วเถอะเร็ว
พี่น้องจอมซนสองคนแอบเข้าไปในเขตทุ่งเลี้ยงวัวของคุณป้าไอด้าค่ะ ผู้ซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าขี้โมโหและใจแคบเป็นที่สุด ป้าไอด้ามีวัวฝูงใหญ่ วัวทั้ง100ตัวนั้นเป็นวัวกระทิงดุ สีดำปลอดตลอดตัว มีเขาโค้งแหลมเปียบเชียวค่ะ และกีบเท้าก็แข็งแรงเป็นสีเงินวาววับ พวกมันนั้นทั้งสวยงามแล้วก็วิ่งเร็วราวกับสายลมเลยค่ะ ทำให้คาสเตอร์กับพอลักซ์ใฝ่ฝันอยากจะขี่วัวกระทิงพวกนั้น แล้วก็พามันวิ่งแข่งกันซะเหลือเกิน
วัวพวกนี้สวยจริงๆเลยนะพี่คัสเตอร์
ใช่ แล้วก็เป็นวัวที่แข็งแรงมากด้วย นี่ดูเจ้าตัวจ่าฝูงนั่นสิอุ๊ยตัวมันใหญ่มากเลยอย่างกับยักษ์เลยนะ
มาถึงคอกวัวแล้วไงต่อล่ะพี่คัสเตอร์
อ้าวเราก็ต้องเปิดประตูคอกวัวแล้วก็ปล่อยพวกมันออกมาวิ่งเล่นนะสิ สนุกจะตาย
แล้วเราก็กระโดดขี่หลังวัวพามันวิ่งแข่งกันให้สนุกไปเลย
ใช่ ถูกต้อง พอลักซ์เร็วเดี๋ยวมาช่วยพี่เปิดประตูคอกวัวหน่อยมันหนักจังเลยอ่ะ
ผมนับ1 2 3แล้วเรายกพร้อมๆกันนะพี่เอ้า1
โอเค
2 3
โอ้ยประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้ว ออกมาวิ่งเล่นกันแล้วเจ้าวัวกระทิง
ใช่ออกมาวิ่งเล่นกันแล้วเจ้าวัวกระทิงวู้
วัวกระทิงสีดำ100ตัววิ่งกรูกันออกมาจากคอก เกิดเสียงถล่มทลายราวกับแผ่นดินไหว คาสเตอร์กับพอลักซ์กระโจนขึ้นหลังวัว2ตัวสุดท้าย เอามือจับที่เขาโค้งงอของมัน แล้วบังคับให้มันวิ่งแยกออกไปจากฝูง พี่น้องทั้งคู่ขี่วัวกระทิงดุแล่นเตลิดไปในทุ่งกว้างค่ะ พลางหัวเราะกันเสียงดัง
สนุกจังเลย ไปเลยไปเลย สนุกจริง
แต่ทันใดนั่นเอง
โอ้ยหยุดนะหยุดนะลงมาจากหลังวัวของข้าเดี๋ยวนี้
เว้ย
ป้าไอดา
ป้าไอดา
คลาสเตอร์พอลลักซ์เจ้าสองคนพี่น้องตัวแสบน้อยแน่น้อยแน่กล้าดียังไงมารังแกวัวของข้าลงมาจากหลังวัวกระทิงของข้าเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อะไม่ลงเราไม่ได้รังแกพวกมันซะหน่อยแค่ปล่อยให้มันวิ่งออกกำลังกายเท่านั้นเนาะพอลักเนาะ
ใช่แล้ววัวก็ต้องการวิ่งเล่นยืดแข้งยืดขาเหมือนกันดูสิป้าไอดาพวกมันวิ่งกันใหญ่เลยสนุกจะตายไป
ใช่และส่วนวัวสองตัวที่เราขี่อยู่นี่นะเราก็กำลังฝึกให้มันวิ่งเป็นวงกลมเผื่อว่าป้าจะเอาไปขายให้พวกละครสัตว์ไง
เฮ้ยเจ้าตัวร้ายเจ้าตัวแสบวัวกระทิงของข้าเลี้ยงเอาไว้เพื่อเตรียมตัวไปถวายให้กับเทพเจ้าเจ้าพี่น้องสองคนบังอาจมาวุ่นวายวันนี้ข้าจะจัดการเจ้าสองคนให้สาสม <laughs> คาสเตอร์พอลรักลงมาให้ข้าจัดการเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อะ
ลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ลง
ไม่ไม่
ไปก็โง่สิป้าอะถ้าอยากทำโทษพวกเรานะก็จับพวกเราให้ได้กันแล้วกัน
ลงมาเดี๋ยวนี้
เร็วสิป้า
เร็วเลยสิมาจับเลยป้าไอด
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุ
ได้วิ่งไม้
า
ดทั้งสองคนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทันนะเร็วๆ
คาสเตอร์กับพอลักซ์ควบวัวกระทิงวิ่งวนไปมาเป็นวงกลม หลอกล่อให้ป้าไอด้าเวียนหัวเล่น ป้าไอด้านั้นถึงจะแก่ แต่ด้วยแรงโมโห ก็ทำให้แกมีแรงวิ่งไล่กวดพี่น้องทั้งสองคนอย่างไม่ลดละ วัวสองตัวกับคนหนึ่งคน วิ่งไล่กันจนฝุ่นตลบ จนกระทั่งคาสเตอร์เผลอตัวปล่อยมือออกจากเขาวัว แล้วจึงร่วงตกจากหลังวัวกระทิงที่กำลังวิ่งห่อ ลงมานอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น แต่น่าสงสารเหลือเกินค่ะ วัวกระทิงที่คึกคะนองไม่ยอมหยุด มันยังวิ่งควบไปข้างหน้า และกีบสีเงินของมันก็เหยียบลงบนตัวของคาสเตอร์อย่างเต็มแรง ด้วยน้ำหนักตัวของเจ้าวัวกระทิงทำให้คาสเตอร์ขาดใจตายทันที
โธ่คาสเตอร์
ในที่สุด ฝุ่นก็จางลง วัวกระทิงหยุดวิ่ง และป้าไอด้าก็ต้อนวัวทั้ง100ตัวของแกกลับเข้าคอกได้สำเร็จ ยังคงเหลือแต่พอลักซ์นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวกลางท้องทุ่งกว้าง เคียงข้างศพของคาสเตอร์ พี่ชายสุดที่รักของเขา เมื่อได้ยินเสียงร้องของพอลักซ์ เทพเจ้าซุสผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นพ่อ ก็ปรากฏกายขึ้นในทันที
พอลักซ์ ลูกรักของพ่อเป็นอะไรไปหรือ
พ่อจ๋าพี่คาสเตอร์โดนวัวกระทิงเหยียบตายไปแล้วลูกจะทำยังไงดี
ฮะ
พ่อช่วยพี่เขาให้ฟื้นจากความตายไม่ได้หรือพ่อ
ไม่ได้หรอกพอลักซ์ ความตายน่ะเป็นเรื่องที่ชะตาลิขิตไว้แล้ว แม้แต่ตัวพ่อเอง ผู้เป็นเจ้าแห่งสวงสวรรค์ ก็จะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ พี่คาสเตอร์ของเจ้า ต้องเดินทางไปสู่ยมโลกแล้วล่ะลูก
งั้นให้ลูกตามพี่คาสเตอร์ไปที่ยมโลกบ้างได้ไหม
แต่ยมโลกน่ะเป็นดินแดนของคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นลูก
เป็นหรือตายยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อลูกอยากพบพี่คาสเตอร์ถึงตายก็ไม่เป็นไร
พอลักซ์ พ่อเห็นใจเจ้า เจ้ารักพี่คาสเตอร์ของเจ้ามาก อยากจะตายตามพี่ของเจ้าไป แต่เจ้าเป็นลูกของซูส เจ้ามีเลือดเนื้อของเทพเจ้าอยู่ครึ่งหนึ่งในตัว เจ้าจึงมีชีวิตเป็นอมตะ ไม่มีวันตายตลอดกาล
ไม่มีพี่คาสเตอร์แล้วข้าจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลไปทำไมล่ะ ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย ข้าไม่มีวันตาย ข้ามีเวลาเหลือที่จะอยู่บนโลกนี้อีกนานนับแสนนับล้านปี แต่ข้าจะไม่มีพี่ชายที่ข้ารักที่สุดอีกแล้ว ถ้าข้าสามารถแบ่งความเป็นอมตะที่ข้ามีอยู่ให้พี่คาสเตอร์ได้ก็ดีสิ ใช่แล้วพ่อจ๋า ข้าอยากจะแบ่งชีวิตอมตะของข้าให้กับคาสเตอร์ได้หรือเปล่า ให้เขาใช้เวลาในชีวิตของข้าแทนตัวข้าเอง
เรื่องเนี้ยมีแต่ฮาเดส เจ้าแห่งยมโลกเท่านั้นที่จะตอบเจ้าได้ แต่เอาเถอะ เรื่องเนี้ยพ่อจะช่วยเจ้า พ่อจะไปถามเจ้าแห่งยมโลกให้
เทพเจ้าซูสเมื่อได้เห็นพอลักซ์เศร้าโศกเสียใจขนาดนั้น จึงตัดสินใจลงไปที่ยมโลก เพื่อวิงวอนขอชีวิตของคาสเตอร์จากฮาเดส เพื่อให้พอลักซ์หายเศร้าโศกเสียใจสักที ซูสขอให้ฮาเดสอนุญาตให้คาสเตอร์กลับขึ้นมาใช้ชีวิตบนโลกอีกครั้งหนึ่ง โดยแลกกับความเป็นอมตะของพอลักซ์
ที่ข้าขอร้องก็มีเพียงเท่านี้ ท่านจะช่วยข้าได้หรือเปล่าฮาเดส
ซุสผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ท่านขอร้องนั้น ข้าพอจะช่วยได้ แต่สิ่งที่ท่านนำมาแลกเปลี่ยนนั่นน่ะสิ ข้าไม่ยินยอม
หมายความว่าอย่างไงฮาเดส ข้าไม่เข้าใจท่านเลย
ท่านขอให้ข้าคืนชีวิตของเจ้าหนุ่มคาสเตอร์ โดยเอาความเป็นอมตะของพอลักซ์มาแลก แต่ท่านลืมไปแล้วหรือไง พอลักซ์มีสายเลือดของเทพเจ้า ใครก็ไม่สามารถเอาความเป็นอมตะคืนมาจากตัวเขาได้ หรือพูดอีกทีก็คือ ข้าไม่สามารถทำให้เขากลายเป็นคนธรรมดาได้
ใช่ใช่จริงสินะ
แต่ข้าก็เห็นใจ ว่าเจ้าพี่น้องสองคนเนี่ยรักกันมาก เอาละ ข้าจะช่วย แต่การช่วยเหลือของข้านะมีเงื่อนไข
ว่ามาเลยท่านฮาเดส
เงื่อนไขของข้าก็คือ ถ้าอยากให้คนหนึ่งกลับขึ้นไปมีชีวิตบนโลกมนุษย์ อีกคนหนึ่ง จะต้องลงมาอยู่ในยมโลกแทน ถ้าคาสเตอร์ฝืนกลับไปมีชีวิต พอลักซ์ก็จะต้องลงมาอยู่กับข้าในยมโลก และถ้าพอลักซ์จะกลับขึ้นไปมีชีวิตบนโลก คาสเตอร์ก็จะต้องกลับลงมาเข้าใจ
ด้วยความรักในตัวพี่ชาย พอลักซ์จึงยอมทำตามเงื่อนไขของฮาเดส สองพี่น้องคาสเตอร์กับพอลักซ์ ผลัดกันใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์คราวละ6 เดือน เมื่อคนหนึ่งอยู่บนโลกมนุษย์ อีกคนหนึ่งก็จะลงไปใช้ชีวิตอยู่ในยมโลก สลับกันแบบนี้เรื่อยไป สองพี่น้องคาสเตอร์กับพอลักซ์ไม่ได้พบหน้ากันอีกเลยค่ะ แต่พอลักซ์ก็มีความสุขใจค่ะ เพราะเขารู้ว่า ในเวลา6 เดือนที่เขาอยู่ในยมโลก คาสเตอร์จะได้มีชีวิตอยู่ และก็คิดถึงเขาอยู่เสมอ แม้ว่าจะไม่ได้พบหน้ากันก็ตาม ต่อมาเทพเจ้าซูสรู้สึกสงสารสองพี่น้องที่จะต้องพลัดพรากจากกัน จึงดลบันดาลให้คาสเตอร์กับพอลักซ์นั้นกลายเป็นดวงดาวที่สุกสกาวบนท้องฟ้า และแม้ยังจะต้องผลัดกันขึ้นมาฉายแสง แต่คาสเตอร์กับพอลักซ์ก็จะมีโอกาสได้พบกันในที่แห่งหนึ่ง ณ ที่แห่งนั้น สองพี่น้องคู่นี้ จะได้จูงมือกันวิ่งเล่น ท่ามกลางหมู่ดาวนับล้านล้านดวง บนเส้นทางที่เรียกกันว่า ทางช้างเผือก
ที่ห่างไกลลิบ ที่สุด ขอบฟ้า มีหมู่ดวงดาวนับล้านเรียงกัน สว่างไสว อยู่ใน สวรรค์ เป็นดังเส้นทางสายยาว พาเธอและฉัน สู่แดนแห่งฝัน ที่เหล่านางฟ้าเขา นั้น พบกัน เชื่อมโลกความจริง กับโลกความฝัน ที่นั่นคือทางช้างเผือก ที่นั่นคือทางช้างเผือก ที่นั่น คือทางช้างเผือก